เอ้าเป็นไงบ้างอะไปสมัครงานกรมคุ้มครองครูมานี่ ก็ไม่ผ่านนะดิ เฮ้ยไม่ผ่านได้ไงอะแกก็จบด้านนี้มาเลยนี่หรือว่าคนอื่นโปรไฟล์โหดมาก โหดอะมันก็โหดอยู่แล้ว คนนึงนะก็เคยเป็นหัวโจกในโรงเรียนอันธพาลส่วนอีกคนเนี่ยเคยเป็นนักกฎหมายที่ต่อต้านกรมคุ้มครองครู โหดอะมันก็โหดจริงนะ แต่มันครูแบบไหนกันเนี่ย ก็กรมคุ้มครองครูจากเรื่องการศึกษาที่แท้จริงไง เขามีชื่อเต็มๆว่ากรมคุ้มครองอำนาจหน้าที่ครู ไอ้หลักๆอ่ะเขาไม่ได้เน้นหรอกการสอนวิชาการ แต่เขาเน้นสอนนักเรียนด้วยลำแข้ง ไม่ว่าจะเตะ ต่อย ตี ทุบ ฟาด เขาก็เอาหมด เรียกง่ายๆนะ ไม่จำกัดวิธีการสอน แล้วเป็นครูไปตีนักเรียนแบบนั้นอ่ะ มันไม่ผิดกฎหมายหรอ ไม่ผิดหรอก ก็หน่วยงานเนี้ยเขาขึ้นตรงกับกระทรวงศึกษาธิการ ถือว่าเป็นหน่วยงานในราชการหน่วยงานหนึ่งด้วยนะ ที่เขาสร้างกรมนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าปัจจุบันน่ะกฎหมายคุ้มครองนักเรียนมากเกินไปจนมีนักเรียนบางคนเอาเรื่องเหล่านั้นน่ะมาเป็นช่องโหว่ในการกระทำผิด บางคนน่ะก็เอามาทำเรื่องไม่ดีต่างๆ ทั้งใส่ร้ายทำร้ายร่างกาย ทั้งครูทั้งนักเรียนต่างก็โดนผลกระทบกันหมดอ่ะมันหนักจนถึงมีครูคนหนึ่งเขาขิดตัวเองเพราะว่าโดนนักเรียนใส่ร้ายเลยนะ คือมันเรื่องราวร้อยแปดมาก เอาเป็นว่าถ้าอยากจะรู้อ่ะก็ไปอ่านเลยที่ LINE เว็บตูนเรื่องการศึกษาที่แท้จริง อย่าลืมไปอ่านแล้วกัน ส่วนฉันอะสมัครงานไม่ผ่านแบบเนี้ยไปแล้ว เอ้าแล้วไปไหนอะ ก็ไปเรียนมวยไง เดี๋ยวมาสมัครใหม่เฮ้ยงานสมัยเนี้ยหายากจริง ต่อสู้ก็ต้องต่อสู้เป็นสอนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ โอ้ยงงไปหมดแล้ว เอาเป็นว่านะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากอ่านเว็บตูนแนวแอคชั่นที่มีฉากต่อสู้สุดมัน มีการดำเนินเนื้อเรื่องได้อย่างน่าสนใจ บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ในแต่ละตอนเนี่ยมีการยกเคสที่น่าสนใจต่างๆออกมาด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการยกพวกตีกันระหว่างนักเรียน ปัญหาครอบครัวหรือว่าลัทธิแปลกประหลาดต่างๆ เอาเป็นว่าเนื้อเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะอ่านนะคะ สามารถไปอ่านได้เลยค่ะตอนนี้ที่ LINE เว็บตูนเรื่องการศึกษาที่แท้จริงค่ะ